บางตำนานในสมัยก่อนได้เล่ากันไว้ว่านกแสกนั้นเป็นพาหนะของพระกาฬชัยศรีบริวารของพญายมราช เทพเจ้าแห่งความตายที่พวกเรารู้จักกันค่ะ ซึ่งนกแสกจะเป็นทูตนำทางมาก่อน เพื่อจะพาดวงวิญญาณของผู้ที่ถึงฆาตไปสู่ยมโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง วาร์ป HUB นะคะ ในช่วง วาร์ปหลอนๆ EP ที่ 6 ค่ะ ในวันนี้เราจะนำตำนานความเชื่อของเรื่องนกแสก นกธรรมดาที่แสนจะน่ารัก แต่ผู้คนกลับไม่ชอบกันเอาซะเลยค่ะ เหตุเพราะเรื่องเล่าที่ทำให้ต้องหวาดกลัวจากการเล่าขานต่อๆกันมารุ่นสู่รุ่น จนทำให้นกแสกไม่ใช่นกที่น่ารักในสายตาของใครหลายๆคนอีกต่อไปค่ะ โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่ประสบกับเรื่องราวร้ายๆจากเจ้านกตัวนี้ จนทำให้เกิดความเชื่อว่านกแสกเป็นนกแห่งความตาย และในความเป็นจริง สรุปว่านกแสกเป็นนกแห่งความตายจริงหรือไม่ วันนี้วาร์ปหลอนๆจะพาไปส่องตำนานและที่มาที่ไปของเจ้านกแสกตัวนี้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้อิฟด้วยนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ นกแสก นกแฝก หรือนกเขาหน้าลิง เป็นนกเขาแมวชนิดหนึ่งในวงตระกูลนกแสก เจ้านกแสกที่ว่านี้จะมีลักษณะใบหน้าเป็นรูปหัวใจ มีดวงตาที่โตอยู่ตรงด้านหน้าของหัว คอสั้น ปีกยาว หางค่อนข้างสั้น ขาและนิ้วแข็งแรง มีขนปกคลุมแข้งเกือบถึงนิ้ว และนกแสกเพศเมีย จะมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้เล็กน้อยค่ะ นกแสกจะออกหากินในเวลากลางคืน และกลับเข้ารังในตอนรุ่งเช้า ซึ่งอาหารหลักของเจ้านกแสกนี้ก็คือหนูนั่นเองค่ะ นกแสกพบได้บ่อยตามถิ่นที่ใกล้กับชุมชนของมนุษย์ ซึ่งจะอาศัยอยู่ตามสิ่งก่อสร้างที่มีความสงบ เช่นหลังคาโบสถ์ในวัดวาอาราม บ้านร้าง ซอกมุมตึก หรือตามโพรงไม้ค่ะ ส่วนใหญ่เจ้านกแสกนี้จะไม่ค่อยอยู่กันเป็นฝูง แต่จะอยู่กันแบบตัวเดียว หรืออยู่กันเป็นคู่ๆซะมากกว่าค่ะ และเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของนกแสกร้องในเวลากลางวัน แต่จะได้ยินเสียงร้องในเวลากลางคืนค่ะ ซึ่งเสียงที่นกแสกร้องจะมีเสียงที่ก้องกังวาน เป็นเสียงว่าแสกแสก เหตุผลที่นกแสกร้องนั้นก็เพื่อเป็นการประกาศให้นกแสกตัวอื่นๆ ไม่ให้มาหาอาหารในเขตของตัวเอง และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อนกแสก ว่าทำไมคนเฒ่าคนแก่จึงเรียกนกตัวนี้ว่านกแสกนั่นเองค่ะ ดูผิวเผินแล้วนกแสกก็เป็นแค่นกธรรมดาเหมือนกับนกทั่วๆไปใช่ไหมคะ แต่เรื่องเล่าของเจ้านกตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ ตำนานหลอนๆของนกแสกนั้น เริ่มมาจากความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่เกลียดและกลัวเจ้านกตัวนี้ เพราะว่าถ้านกแสกไปส่งเสียงร้องที่บนหลังคาบ้านหลังไหน ภายใน3วัน7วัน บ้านหลังนั้นก็จะต้องมีคนล้มหายตายจากกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ ก็จะต้องมีเรื่องให้ต้องมีอันเป็นไป หรือคนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะสิ้นใจในเร็ววัน และเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นกับหลายๆครอบครัวในสมัยก่อน นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมคนในสมัยนั้น ถึงเชื่อว่านกแสกเป็นนกอัปมงคล หรือนกแห่งความตายนั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนั้นหากนกแสกบินไปเกาะหลังคาบ้านหลังไหน คนในบ้านหลังนั้นก็จะเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจ ว่าจะต้องมีคนในบ้านล้มหายตายจากกันไป จึงต้องหาวิธีมาแก้อาถรรพ์โดยการไปขอน้ำมนต์มารดตัวกันเลยทีเดียว เพื่อให้เกิดความสบายใจขึ้นนั่นเองค่ะ บางตำนานในสมัยก่อนได้เล่ากันไว้ว่านกแสกนั้นเป็นพาหนะของพระกาฬชัยศรีบริวารของพญายมราช เทพเจ้าแห่งความตายที่พวกเรารู้จักกันค่ะ ซึ่งนกแสกจะเป็นทูตนำทางมาก่อน เพื่อจะพาดวงวิญญาณของผู้ที่ถึงฆาตไปสู่ยมโลก ประกอบกับพฤติกรรมของเจ้านกแสกที่ชอบอาศัยอยู่ตามบ้านร้าง ที่ชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่าบ้านร้างเหล่านั้นเป็นที่อาศัยของภูตผีปีศาจ และเมื่อถึงยามค่ำคืนที่พวกนกแสกออกหากิน ก็จะส่งเสียงร้องที่ทำให้คนแถวนั้นขนหัวลุกไปตามๆกันค่ะ และด้วยเหตุนี้ เรื่องเล่าที่เคยเกิดขึ้นกับชาวบ้านในสมัยก่อน พอเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จึงทำให้นกแสกกลายเป็นตำนานนกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนกแห่งความตาย และสร้างความเกลียดชังให้แก่ชาวบ้านที่รับรู้เรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ค่ะ ในช่วงต้นปีพ.ศ. 2540 เคยมีข่าวว่าพระภิกษุที่วัดเหมืองหม้อในจังหวัดแพร่ ได้จับนกแสกที่ทำรังอยู่ในซอกใต้หลังคาของวิหาร เอามาขังกรงไว้ เนื่องจากชาวบ้านในละแวกนั้นเกิดความหวาดกลัวว่าเจ้านกแสกตัวนี้จะเป็นนกปีศาจที่จะมาฆ่าชีวิตของชาวบ้านแถวนั้นไปค่ะ จนทำให้ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่บนหน้าหนังสือพิมพ์ในช่วงนั้นเลยค่ะ ข่าวที่2ที่เคยเกิดขึ้นจริงในช่วงกลางปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา เรื่องของเรื่องก็คือที่บ้านของคุณยายอายุ 78 ปีท่านหนึ่ง ในคืนหนึ่งขณะที่คุณยายกำลังนั่งเล่นอยู่ตรงหน้าบ้าน จู่ๆก็มีนกแสกบินมาเกาะที่บริเวณบ้านของคุณยาย ใกล้ๆกับจุดที่คุณยายนั่งอยู่ และส่งเสียงร้องดังมากๆ แต่คุณยายก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ไม่กี่วันต่อมา คุณยายท่านนี้ก็ได้ออกไปตัดโค่นต้นไม้ แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ ต้นไม้ที่คุณยายกำลังโค่นอยู่นั้น ล้มทับคุณยายจนเสียชีวิต ลูกเขยของคุณยายและคนในครอบครัวที่อยู่ในเหตุการณ์ ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องไม่กี่วัน มีนกแสกมาส่งเสียงร้องที่บ้าน นั่นอาจจะเป็นลางร้ายที่คุณยายนั้นได้เสียชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนข่าวล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ในช่วงสิ้นปีพ.ศ. 2563 ในสถานการณ์โควิดที่พวกเราต่างก็รับรู้ถึงเรื่องราวกันดี ในช่วงนั้นมีพระที่วัดสุทธิวงศาจังหวัดสุรินทร์ได้ทำพิธีเผาศพแบบปลอมๆ ซึ่งศพที่เผานั้นก็จะเป็นศพชายหญิงที่ทำจากฟางหญ้าเพื่อปัดเป่าโรคร้ายตามความเชื่อของคนแถวนั้นค่ะ แต่เรื่องที่หลอนๆก็ได้เกิดขึ้นกับคนในงาน ในคืนนั้นมีฝูงนกแสกมาส่งเสียงร้องในงานเผาศพปลอม ซึ่งทำให้ชาวบ้านและคนในงานต่างขนลุก และได้แต่มองหน้ากันไม่กล้าพูดอะไร ชาวบ้านแถวนั้นได้เล่าให้ฟังว่า โดยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีนกแสกมาอยู่กันแถวนี้ค่ะ แต่เหตุการณ์นั้นทำเอาชาวบ้านต่างก็หวาดหวั่นกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่พอพระท่านได้ทำพิธีเผาศพเสร็จแล้ว ฝูงนกแสกต่างก็บินหายกันไปจนหมด ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำเอาคนที่ทั้งเชื่อและไม่เชื่อในเรื่องตำนานนกแสกได้ขนลุกกันไปตามๆกันค่ะ จากตำนานที่เราเคยได้ยินกันมากับเรื่องของนกแสกนั้น นกแสกอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ในบางประเทศ ความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของนกแสกในแบบที่ดีๆก็มีนะคะ ตัวอย่างเช่นในประเทศอินเดีย นกแสกเป็นนกของพระลักษมีเทวีแห่งโภคทรัพย์ และความเจริญงอกงามทางการเกษตรค่ะ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลมอีกด้วยค่ะ ส่วนชาวฮินดูก็เชื่อกันว่าหากนกแสกไปทำรังที่บ้านใคร ก็จะนำแต่เรื่องโชคดีมาให้ค่ะ ส่วนในประเทศกรีก นกแสกก็ยังเป็นตัวแทนของเทพีอาเทนา เทพีแห่งภูมิปัญญาอีกด้วยค่ะ สำหรับตำนานความเชื่อของเรื่องนกแสกที่หลายๆคนอาจจะมองว่าดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วนกแสกนั้นก็มีประโยชน์กับชาวเกษตรกรในบ้านเรามากเลยนะคะ เพราะนกแสกมีส่วนช่วยในการลดต้นทุนให้ชาวเกษตรกรได้ค่ะ เนื่องจากนกแสกจะช่วยกินพวกหนู ศัตรูตัวฉกาจที่ทำลายผลผลิตของชาวเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกทั้งยังมีหน้าตาที่น่ารักอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครบังเอิญไปเจอ หรือได้เห็นนกแสก ก็อย่ากลัวในเรื่องตำนานจนถึงขั้นไปทำร้ายเขานะคะ เพราะจะทำให้พวกเขาสูญพันธุ์ได้ อีกทั้งยังเป็นบาปอีกด้วยค่ะ แต่ในเรื่องของความเชื่อของคนในสมัยก่อนนั้นที่เล่าต่อๆกันมา เราก็ไม่ควรมองข้ามนะคะ เช่น เวลานกแสกร้องเราก็ไม่ควรไปทัก เพราะเรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ควรไปลบหลู่เช่นกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวาร์ปหลอนๆในสัปดาห์นี้ หากข้อมูลที่อีฟได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนั้นตกหล่นหรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องของนกแสก ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ที่ด้านล่างนี้เลยจ้า และสำหรับวาร์ปหลอนๆใน EP หน้า อยากให้อีฟทำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันจ้า สำหรับวันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับวาร์ปหลอนๆทุกๆวันเสาร์นะคะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกนะ แล้วมาวาร์ปกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า